น้องขอเวลาพัก
อย่าพักนานเวลานี้กับข้างนอกไม่เหมือนกัน
ไม่เกินวัน
ดีละ
น้องบอกแล้ววันนี้น้องขออยู่คนเดียวน้องบอกพี่ถามน้องบอกทุกคนแล้ว บอกแล้วว่าขออยู่คนเดียว
ทุกคนเป็นห่วงนะต้องเข้าใจ
รู้
ถ้าพี่แบบอยู่คนเดียวออกไปไม่กินข้าวแกก็เป็นห่วงพี่ถูกไหมเหมือนกัน ไม่มีใครอยากเห็นแกแบบนี้หรอกทุกคนก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว ถามว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำที่เราได้เห็นภาพตัวเอง ที่มันเป็นแบบนี้ พี่ก็ไม่รู้เรื่องเอาพูดอะไรกันอะไรเงี้ยแต่คือ เห็นก็ดีนะ ก็ได้บอกทุกคนแหละ พี่คงไม่ได้ผิดแค่ใครคนเดียวเลยเพราะว่า ถึงเวลาจริงๆเวลาเราแซวเราล้อกันอ่ะมันก็มีคนหัวเราะมีคนขำเป็นเหมือนตัวแบบ เป็นเสริมอ่ะการเข้าไปอะไรเงี้ยไม่ได้ผิดที่ที่ใครคนหนึ่งชัดเจนแต่ แล้วพอเราอยู่ในบ้านด้วยกันเรารู้ว่าเจตนาคืออะไรถูกปะ ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไปแกใช้เวลาได้ไม่มีใครห้ามแกแต่ว่าแกก็ต้องเข้าใจอย่างว่า คนอื่นเป็นห่วง
นะ
คิดมาก อะไรติดผมอยู่
เดี๋ยวน้องออก